แล้วพี่อ่ะทำตำแหน่งอะไรพวกเราอ่ะมาทำงานแต่พี่อ่ะ มันนอนอู้งานนี้นะ
อยู่ที่นี่ทุกคนต้องฟังกู กูจะให้ใครกินก็ได้ หรือไม่ให้กินก็ได้
มึงนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยนะ
เอออิฐบล็อกหมด คงต้องมารอตรงนี้ก่อนนะ
เฮ้ย โอ้ย
เป็นไงอ่ะ
ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> วันนี้ เหมือนออกกำลังกายเลย
เฮ้ยพี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะพี่
วันนี้อ่ะ เองมาช่วยพี่แบกอิฐแบกปูนอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้นะ พี่เลี้ยงชุดใหญ่เลย
แค่นี้อ่ะพี่จิบจิบให้ผมแบกปูนอยู่สัก10 ลูกอ่ะผมยังไหวเลยพี่
โอ้โห โม้ใหญ่เลยนะเองอ่ะ <laughs>
เอ้ย เด็กใหม่ใช่ไหมพวกเองอ่ะ
ครับ ใช่ครับมาใหม่ครับ
แล้วพี่อ่ะทำตำแหน่งอะไรพวกเราอ่ะมาทำงานแต่พี่อ่ะ มันนอนอู้งานนี้นะ ไม่กลัวโดนหักเงินเดือนไง
พวกมึงจะไปรู้อะไร อย่างกูเนี่ยไม่ต้องทำอะไรก็ได้เงินเดือนมากกว่าพวกเอง2 เท่าแล้ว
เหรอ
เหรอ
อ้าวหัวหน้าสวัสดีครับ บุหรี่กับเอ็มร้อยครับอ๋อผมเข้าใจแล้วครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง คนอย่างนี้พี่เก็บไว้ไม่ได้
ดูละ
เด็กใหม่แล้วพวกมึงอะ แล้วมึงมองหน้ากูทำไม หน้ากูมีอะไรให้มึงมอง
ก็ไม่เห็นมีอะไรน่ามองนี่
เดี๋ยวถ้ามึงรู้ว่ากูเป็นใครนะ มึงจะหนาว
อย่าไปสนใจเลย นี่ก็เที่ยงแล้ว กินข้าวดีกว่า
เอาค่ะ
โอ้ยกับข้าวน่ากินมากเลยค่ะ
มีไข่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาค่ะ
ขอบคุณครับ
มีไข่ด้วยนะคะ
เฮ้ย น่ากินดีว่ะ
เออพี่น่ากินเลยอะ ไปพี่นั่งก่อนเดี๋ยวผมไปเอาให้
อ๋อโอเคพี่รอนี่นะ
ได้ครับพี่ มารับข้าวครับ
เข้าหมดแล้ว
แล้วเนี่ยยังเหลือตั้ง3 กล่องหมดได้ไง
อันเนี้ยมีเจ้าของแล้ว ตอนนี้เหลือไข่แค่2 ฟอง จะกินก็กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
พี่
ทำไมเป็นไข่ล่ะ แล้วข้าวกล่องล่ะ
ข้าวกล่องเราไม่มีครับพี่
เอ้า ทำไมไม่มีล่ะ
มีไข่ต้มให้พวกมึงกินก็ดีแค่ไหนแล้ว กินเสร็จแล้วรีบไปทำงานด้วย
ผมไม่เข้าใจ คนเราอ่ะก็ทำงานเหมือนกัน แต่ทำไมถึงกินไม่เหมือนกัน ใครเป็นคนรับผิดชอบและดูแลเรื่องนี้
กูเนี่ยแหละรับผิดชอบและดูแลที่นี่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
อยู่ที่นี่ทุกคนต้องฟังกู กูจะให้ใครกินก็ได้หรือไม่ให้กินก็ได้
แล้วทำไมต้องรังแกกันด้วย
แล้วมีปัญหาอะไรไหม
ปัญหาเหรอ ไม่มีหรอก แต่ผมแค่อยากรู้ว่าถ้าผมอยากจะกินข้าวกล่องเหมือนคนอื่น ผมต้องทำยังไง
เอเลส มึงบอกเขาสิ
ง่ายนิดเดียว บุหรี่1 ซอง M100 1 ขวด ซื้อให้เจ้านายทุกวัน แค่นั้นแหละ
อ๋อ M100 กับบุหรี่ อยากได้ก็ไม่บอก ถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมจะให้คนขับรถอ่ะเอามาให้ลังหนึ่งเลย
มึงว่าอะไรนะ คนขับรถอย่างนั้นเหรอ มึงพูดไม่ดูสาธารณะตัวเองเลยนะ
<laughs>
แล้วมึงทำอะไรวะฮะ
อย่าใช้อารมณ์
เดี๋ยววันนี้นะมึงไปขนอิฐขนปูนขึ้นชั้นบนให้หมดถ้ามึงขนไม่หมดมึงไม่ต้องกลับบ้าน
มึงนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยนะ
มึงยังอยากทำงานดีๆอยู่ไหม
อย่าไม่ต้อง ปล่อย
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร พี่กูเป็นผู้จัดการใหญ่ที่นี่ นอกจากเจ้าของโครงการแล้วไม่ว่าใครก็ต้องก้มหัวไอ้กูจำใส่หัวมึงด้วย
จำใส่หัวไว้เหรอ
นี่ไม่จำ
สวัสดีครับ เฮียโก้
อ้าวสวัสดีเฉียง
อะไรนะพี่เฉียงเฮียโก้อย่างนั้นเหรอ แล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้ตรงนี้ปล่อยให้ผมดูแลก็พอแล้ว
เนี่ย ผู้จัดการเฉียง ที่จะเอาM100กับบุหรี่มาให้มึงไง
หมิง นี่เฮียโก้ เจ้าของโครงการที่เราทำอยู่เนี่ย
สวัสดีครับเฮียโก้
คุณเฉียง ผมอยากรู้นัก ใครเป็นคนให้อำนาจมัน ทำตัวมีอำนาจบาดใหญ่ แถมยังรับสินบนพนักงาน ใครให้สินบนได้กินข้าวกล่อง ใครไม่ให้สินบนได้กินไข่ต้ม
หมิง
คุณเฉียง
ครับ
คุณรู้นะ ว่าคุณจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
ครับเฮียโก้ เดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับ
ผมฝากคุณหน่อยนะ
ครับผม
ไงล่ะไอ้หมิง มึงยิ้มไม่ออกเลยใช่ไหม เดี๋ยวมึงไปขนปูน ขนอิฐ ทั้งหมดขึ้นไปชั้นบน มึงขนไม่หมด มึงไม่ต้องกลับ
ไอ้หมิงนะไอ้หมิง มึงทำอะไรลงไป ไปเก็บของแล้วออกจากไซต์งานนี้ไปเลย